สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมเชษฐ์เมืองพรสนะครับ ก็อีกเช่นเคยวันนี้พาเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามากันที่อำเภอ ศรีมหาโพธิ์นะครับ เรามาที่วัด ต้นโพ อำ อำเภอศรีมโหสถนะครับ จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้นำเสนอ วัดสระมรกตนะครับ หรือโบราณสถานสระมรกตไปแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาเที่ยวชมอีกสถานที่หนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีความเก่าแก่ไม่แพ้กันเลยนะครับ เรียกว่าควบคู่กันมาเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็อายุสมัยตั้งแต่ทวาราวดีนับว่าน่าสนใจมากครับ เดี๋ยวเรามาติดตามตามผมมาเลยนะครับ วันนี้ ผมจะพามาที่ต้นศรีมหาโพธิ์ก่อนนะครับ ซึ่งต้นศรีมหาโพธิ์นี้มีอายุเก่าแก่มากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นต้นโพธิ์ ต้นเดียวที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาชมกันนะครับ อ่ะวันนี้ผมมาเจอคุณยายนะครับ คุณยายนั่งขายข้าวต้มอยู่นี่นานยังครับ
ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์จ้า
ข่าวเฉพาะเสาร์อาทิตย์อ๋อคุณยายเป็นคนพื้นที่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
จ้าเป็นพื้นที่ที่นี่อืม
อืม ครับ แล้วก็ปัจจุบัน นี้มีคนมาเที่ยวคนเยอะไหมครับช่วงนี้
ก็เยอะอยู่ค่ะตอนนี้ช่วงโควิดก็จะบางลงไปหน่อยนึง
บางลงไปหน่อยอ๋อครับ
บางไปหน่อย
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแมสก่อนนะ
เออปิดก็ปิดเลย
เออเนาะปิดแมสก่อนกันไว้ก่อนนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวขาออกมาเดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนข้าวต้มคุณยายเนาะเดี๋ยว
จ้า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 
วันนี้คุณยายแนะนำว่าให้ไปไหว้ ไหว้ช้างสามเสียนใช่ไหมครับ
จ้าไปให้
ช้างสามเสียนที่ที่วัด
สามมรกต
วัดสามมรกตซึ่งผมไปบ่อยแต่ว่าไม่ได้เคยเข้าไปไหว้ช้างสามเสียนเลย
ไปไหว้ซะจะได้ร่ำรวย
ครับอันนี้ให้โชคให้ลาภนะครับเดี๋ยวคุณยายแนะนำแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาอุดหนุนคุณยายเนาะแล้วเข้าไปแป๊บนึงนะครับ
โชคลาภ
ก็เดี๋ยวตามผมเข้ามาเลยนะครับ ครับในบริเวณนี้นะครับ อ่านะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่ง ประวัติคร่าวๆโดยคร่าวๆนะครับ ก็คือ เป็นกิ่ง ของต้น ศรีมหาโพธิ์ที่ที่พุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ ซึ่ง เมื่อสมัยหนึ่ง พุทธพุทธศตวรรษ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับ ซึ่ง ได้มีหลักฐานนะครับ พบเจอว่า มีทั้งศิลา หินศิลาแลงนะครับ แล้วก็ หลักฐานความเก่าแก่นะครับ ที่นี่โดยเฉพาะต้นศรีมหาโพธิ์ต้นเนี้ยนะครับ ถือว่ามีอายุเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เนี่ยสูงสง่าเลยนะครับ จริงๆจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยก็มีที่สถานที่ ท่องเที่ยวน่าสนใจอีกหลายๆที่นะครับโดยโดยเฉพาะ สถานที่ที่เป็นในสไตล์ประเภทแบบโบราณสถานนะครับแล้วก็ ที่มีอายุความเก่าแก่มากๆนะครับก็น่าสนใจที่จะมานะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปไหว้พระต้นที่ต้นศรีมหาโพธิ์ก่อนเพราะว่า ตั้งแต่เข้ามายังไม่ได้ไหว้เลยนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปกราบพระนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมรอผมตรงนี้นะ นะครับ อ่านะครับระหว่างนี้ก็ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับขออนุญาตไหว้พระก่อน ครับก็ต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้นะครับที่ ผมแนะนำไปข้างต้นนะครับ มีอายุเก่าแก่ ตั้งแต่อยู่ในสมัยทวาราวดีนะครับโดย โดยอนุมานคร่าวๆนี่ก็อยู่ประมาณพันกว่าปีนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับเท่าเท่าที่อ่านในศิลาจารึกตรงนี้ นะครับเดี๋ยว เรามาเดินชมรอบๆนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับจุดเนี้ยจะส่วนใหญ่เมื่อสมัย เอ่อประมาณ เจ็ดแปดสิบ ปีก่อนนะครับ ในบริเวณตรงนี้เป็นป่ารกชัฏนะครับ เป็นป่าเลยแหละนะ จริงๆแล้ว เขาเรียกว่าดงศรีมหาโพธิ์ นะครับ ดง ดงนี่ก็คือมี มีสถานที่ นะครับ ชุมชนทั้งหมดตรงเนี้ยจะเห็นว่ามีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้น ทั้งทั้งต้นไม้ใหม่ๆ แล้วก็ต้นไม้ที่เก่าแก่แล้วก็มีหลายๆที่นะครับ ต้นตาลก็มีที่เป็นต้นอายุเป็นร้อยๆปีนะครับ เรียกว่าจุดเนี้ยคือดงศรีมหาโพธิ์นะครับ จะเห็นว่าต้นโพเนี่ย เท่าที่ผมมองดูรอบๆเนี่ย ต้นโพนี่เยอะมากนะครับ ต้นโพนี่เยอะมาก โดยฝั่งตรงข้ามหน้าผมอีกตรงนี้ก็มีนะครับ ก็เลยน่าจะเป็นที่มานะครับ โดยความเชื่อนะ ก็คือ เลยชาวบ้านก็เลยเรียกว่าดงดงศรีมหาโพธิ์มาตั้งแต่ สมัยโบราณนะครับ แล้วเฉพาะองค์ศรีมหาโพธิ์ต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็น ตามประวัติแล้วก็คือ เป็นกิ่งของ ต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ โดยการนำเข้ามา ตั้งแต่ เอ่อ เป็นพระคณะสงฆ์นะครับ เป็นคณะสงฆ์ในสมัยโบราณนำเข้ามาแล้วก็ นำมาปัก ไว้ปรากฏว่างอกงามขึ้นมาได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ปาฏิหาริย์อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เติบโตมาจนทุกวันเนี้ยนะครับ จะเห็นได้ว่าจะแตกแขนงกิ่งก้านออกมาค่อนข้างเยอะ เพราะต้นไม่ใช่ลำต้นตรงขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ เขาจะแตกนะครับ องค์ศรีมหาโพธิ์จะแตกกิ่งแยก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 ออกมานะครับ เท่าที่ผมนับเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดนะครับ นับได้ประมาณเจ็ดแฉก คือแยกแตกแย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 กออกไปเนี่ยนะ นับได้โดยประมาณนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ประมาณเจ็ดแฉก ก็ถือว่างามมากนะครับ องค์นี้ เป็นองค์ศรีมหาโพธิ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินชมต่อไปอีกก่อนนะครับ เดินชมต่อไป ก็จุดนี้จะไม่มีอะไรไฮไลท์เท่าไหร่เขาก็ถือว่าเป็นแค่จุดไฮไลท์ก็เป็นต้นต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ เท่านั้น นะที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ นะครับ ในจุดนี้ก็สำหรับคนที่มาตีระฆังนะครับ มาตีระฆัง มาตีฆ้องโทษทีครับ มาตีฆ้องนะครับ ตีฆ้องไหนๆมาวันนี้ก็ขอเคาะสถานสามครั้งนะครับ ขอให้การเคาะ ทั้งสามครั้งนี้ให้โชคให้ชัยนะต่อตัวผมและก็ เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ณตอนนี้ด้วยนะครับ ครับโชคดีมีชัยแล้วครับไป ต่อนั้นในบริเวณรอบๆที่เป็น เป็น ศาลาล้อมนะครับหรือวิหารล้อมเนี่ย ก็จะมี พระพุทธรูปนะครับปางต่างๆ ทางทั้งปางประจำวัน แล้วก็ปางต่างๆจุดนี้เป็นจุดที่ สร้างขึ้นมาภายหลังเท่านั้นทั้งหมดนะครับจริงๆแล้วตรงนี้จะเป็น เป็นดงโล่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 งกว้างๆแล้วก็มีป่าไม้ขึ้นรกชักไปหมด นะครับแล้วก็ จุดเด่นๆก็คือเป็นแค่ต้นศรีมหาโพธิ์เท่านั้นแหละนะครับที่เป็นจุดเด่นขึ้นมานะ ก็มีการบูรณะไปหลายๆครั้งนะครับ อืม ถือว่า คือเป็นจุดที่เก่าแก่นะครับแต่แต่ไฮไลท์ก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นศรีมหาโพธิ์นะครับเยอะ แล้วก็ เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับต้นเนี้ย นะ นี่ตอนนี้ผมเดินรอบนะครับ เดินรอบก็จะมีวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะมีคนมาเวียนเทียนนะครับก็คือจะเดินเวียนเทียนรอบ รอบนี้เลยนะครับก็จุดที่ผมเดินอยู่นะตอนนี้นี่ก็เป็นจุดที่สำหรับในการเดินทักษิณาวัตรนะครับเดินเวียนเทียน นะการเดินทักษิณาวัตร น่าสนใจนะครับน่าสนใจแล้วก็น่ามาเที่ยวชมด้วยท่านใดอยู่ใกล้ๆหรือ มาเอ่อ อยู่ในเขตใกล้เคียงนะครับก็เชิญแวะมาเที่ยวมาชมโบราณสถานแห่งนี้นะครับ ซึ่งมีอายุความเก่าแก่ เป็นพันปีนะครับ ถ้าตามประวัติเท่าที่ผมพอทราบคร่าวๆนะครับ เสด็จ เสด็จพ่อรอห้านะครับผมขออนุญาตเรียกเสด็จพ่อรอห้านะครับได้เสด็จมา เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเสด็จพ่อรอห้าเนี่ยก็ได้มาลงพระปรมาภิไธยไว้ นะครับแต่ลงไว้ในหลักหินตอนนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่ ตัวอำเภอนะครับศิลาจาศิลาศิลาเนี่ยแล้วก็ทำวิหาร อยู่ที่ ทำวิหารครอบไว้นะครับอยู่ที่ตัวอำเภอนะแต่ องค์เสด็จพ่อรอห้าเนี่ยก็ท่านได้กล่าวถึงต้นศรีมหาโพธิ์นี้ด้วยนะครับว่าเป็นสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองและท่านก็ได้มาทำการกราบสักการะด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า เป็นประวัติ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับซึ่งมีอายุความเก่าแก่มาก เนาะก็เดี๋ยว วันนี้ก็คง เอ่อ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็คือจากจุดเนี้ยเท่าที่ผมได้แนะนำไปนะครับเดี๋ยวผม ก็อุดหนุนข้าวต้มยายหน่อยนะครับเพื่อจะไป ทำ ไปไหว้ ช้างสามเสียนอย่างที่คุณยายแนะนำไว้นะครับคุณยายครับ ข้าวต้มขายยังไงครับ
อ๋อมัดละสิบบาทจ้ะ
มัดละสิบบาท มัดละสิบบาท
เอากี่มัดอ่ะ
อ่าเดี๋ยว มัดละ เอาสิบมัดแล้วกันนะครับพอดีร้อยใช่ปะ จ้าจ้ะ นะก็เดี๋ยวอุดหนุนข้าวต้มยายสิบมัดนะครับเอาไปชิมด้วยแล้วก็ที่ก่อนจะชิมก็จะเอาไปไหว้ก่อนนะครับ ปกติไหว้ไหว้ช้างสามเศียรเขาจำกัดไหมครับต้องต้อง
เราไหว้ ไหว้เยอะๆมันก็เยอะกับเราอ่ะเยอะ
เกี่ยวกี่ อ๋อเท่าไหร่ก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับอ่างั้นเดี๋ยวอุดหนุนคุณยายหนึ่งร้อยแล้วกัน
ดีลูกกับเราอ่ะ
ครับ
ดีกับเรา
เป็นข้าวต้มนะไส้อะไรครับยาย
ใส่กล้วยใส่ถั่วดำ
ไส้กล้วยด้วยนะครับ
ร่ำให้รวยเด้อ
อ่าสาธุครับคุณยายอ่าครับ
ร่ำรวยไปไหว้แล้วก็ไป
อุดหนุน อุดหนุนข้าวต้มคุณยายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อ <laughs> โอเควันนี้ก็ขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเป็นที่ไหนยังไงเดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะครับติดตามด้วยนะครับเชษฐ์เมืองพระรถพาเที่ยวนะครับสวัสดีครับ